ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อโอ้โอ้โห คนเนี่ยสามารถทานได้ด้วย อืม feeling เหมือนมาร์ชเมลโล่นะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Unbox Ep สาม วันนี้เรามีสปอนเซอร์ใจดีนะคะ มาจาก Peta Pet Shop ซึ่งบอกก่อนนะคะว่า Peta Pet Shop เนี่ยเป็น pet shop ของคนรุ่นใหม่นะคะ มีสินค้าให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด อาหารเปียก ขนมน้องหมาขนมน้องแมวนะคะ รวมไปถึงของเล่นเนี่ยเป็น food grade ด้วยนะ แล้วก็มีทั้งของใหญ่ๆ อย่างรถเข็นหรือว่าที่นอนนะคะ หรือว่าของเล็กๆกระจุกกระจิกเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วสินค้าที่เข้ามาขายในนี้นะคะ บอกเลยว่าเขาคัดแต่ของดีแล้วก็พรีเมียมเท่านั้นนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าลูกค้าอย่างเราเนี่ยสบายใจแน่นอน เพราะว่าของทุกชิ้นเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ได้รับการันตีแล้วเรียบร้อยค่ะ มาเปิดของค่ะตึ๊บอือหือจาก Peta Pet Shop ตัวโตๆเลยนะคะ อะเจ้ยโอ้โหมีให้เลือกแต่เลยเป็นขนมพาม่านะคะ อยากกินไหม อยากกินไหม อุ๊ย แล้วก็อะไรเนี่ย ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อ อ่า มันต้องเป็นนวัตกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน โอเคค่ะ เรามาเปิดชิ้นแรกกันก่อนเลยดีกว่า ทุกคนโหวตว่าเป็นฟิลเล่เนาะ ฟิลเล่ โอ้โห ฟิลเล่นะคะ นี่ว่าน่าจะเป็นเนื้ออบแห้งนะคะ อันนี้เป็นเนื้อไก่ เขาเขียนเลยนะคะว่าสันในไก่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เนื้อเป็ดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์คืออันนี้เป็นแบบเนื้อแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ได้เป็นเศษสำหรับน้องสัตว์ที่แพ้ง่ายก็สามารถกินได้เช่นกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเอามาขายใน Peta Pet Shop ไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะสินค้าเขาต้องคัดว่าเป็นพรีเมียมเท่านั้นนะคะ โอ้โห เอาเลยนะ เอาเลยนะ นานานาอดใจไม่ไหวนะสิ โอเค ไปเลย ไป อืม หนึ่งสองสามโอ้หน่อยหน่อยกินหน่อยหน่อยกินหน่อยหน่อยกินแบบผู้ดีนะคะ ป่ะตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เอาไปขนมเนาะแปลกตามากอยากแกะมากเลย ขนมจากยี่ห้อพรามานะคะพรามา Delicacy Snack Sweet Melon นะคะ โอ้โห เป็นรสที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยรสซาลามี่ โอ้โห สตรอเบอรี่นะคะ หรือว่ารส mint ไก่ chicken pâté นะคะ แล้วก็รส pumpkin โอ้โห น่ารักเหมาะกับช่วงฮาโลวีน beef นะคะ เป็นรสเนื้อ แล้วก็อันนี้แปลกตาอีกแล้วรส mango โห ดูสดชื่น รสบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็รสสุดท้ายเป็นรสเบคอนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ขนมของพรามาทั้งหลายนะคะ เป็น human grade นะคะ ก็คือคนเนี่ยสามารถทานได้ด้วย ให้เขาเลือกไหมว่าเขาอยากกินอันไหน
อ่ะอ่ะให้เขาเลือก
ลองปล่อยเขาแล้วดูซิว่าเขาจะไปอยู่ที่ถุงไหนนะ
ทางนู้นค่ะ
โอเค โอเคก็คือน้องบอกน้องเลือกไม่ได้ให้พี่ตังหยิบมาให้เลยดีกว่าเนาะ อืมกลิ่นไม่แรงนะคะปกติขนมสัตว์เนี่ยจะกลิ่นแรงเนาะเหมือนเยลลี่แหละนี่แบบปึ๊บปึ๊บ
มีกลิ่นเป็น
โอ้ย อืม
สีน่ากินอ่ะ
โอ้โห ไหน อืมเป็น feel เหมือนแบบผลไม้อบแห้งหน่อยๆมีกลิ่นเมลอนหน่อยๆเนาะบอกคนไหนบอกน่ากิน
พิธีกรต้องลองกินก่อน
ได้ได้กินพร้อมกันบ้าล่ะเลือกรสที่ชอบโอเคเดี๋ยวจะมาลองรสสตรอเบอรี่กันนะคะ อืม feeling เหมือนมาร์ชเมลโล่นะ
เฮ้ย
แบบว่านุ่มๆหอมๆอืมได้นะ
ของบ๊อบเป็นรส pumpkin นะคะ เหมือนขนมจริงๆอ่ะ อันนี้รสบลูเบอร์รี่นะคะเพราะกลิ่นอะหอมมากต้องมาลองชิม อร่อย บลูเบอร์รี่ก็อร่อยค่ะ
แหวกทางอันนี้นะคะให้กับของชิ้นสุดท้ายของเรา นี่ว่าน่าจะเป็นน้ำพุนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ โอ้ ยี่ห้อ Powoof นะคะโอ้โห โหยดีไซน์สวยก็คือเอาไว้แต่งบ้านเราด้วยเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านี่นะคะน้ำพุแมวจากแบรนด์ Powoof นะคะเขาบอกว่าตัวนี้ใช้ระบบการกรองน้ำแบบเดียวกับที่คนใช้เลยซึ่งเขาใช้ไส้กรองฟิลเตอร์เองนะคะไส้กรองทั้งหมดเนี่ยห้าชั้นที่ช่วยในการขจัดพวกโลหะหนักเอยหรือพวกกลิ่นเหม็นของพวกคลอรีนนะคะแล้วก็ความกระด้างของน้ำที่สำคัญเนี่ยยังฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยเขาเคลมว่าเจ้าตัวเนี้ยเงียบกริบเบาจนแทบไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะใช้พลังงานต่ำใช้เพียงแค่ ศูนย์จุดห้าห้า วัตต์เท่านั้นนะคะซึ่งเท่ากับว่าเราเสียค่าไฟสำหรับตัวนี้เนี่ยแค่ยี่สิบบาทต่อปีเท่านั้นค่ะ บอกว่าแล้วนี่นะคะคือผลของการไม่อ่านคู่มือก่อนเมื่อกี้นะคะเราเติมน้ำเยอะไปเนาะ น้ำก็เลยพุ่งเลย อ่า นี่มันก็จะสวยดูดีอย่างนี้นะคะนี่มาแล้ว
หายไปทั้งคลิป
<laughs> หมดไปแล้วนะคะกับ Unbox อี พี สาม เราต้องขอบคุณ Peta Pet Shop มากๆเลยนะคะสำหรับเอาของมาให้เรา Unbox วันนี้ได้ทั้งน้องหมากินแล้วก็ทีมงานเราเนี่ยกินกันไปด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เขามีทั้งหมด สิบ กว่าสาขานะคะใครอยู่ใกล้ที่ไหนเนี่ยก็ไปตรงนั้นได้เลยที่สำคัญมีตรง บี ที เอส ด้วยเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่อย่างเราเวลาเร่งรีบปุ๊บอ่ะก็แอบไปซื้อขนมให้น้องหมาน้องแมวสักนิดนึงและเน้นย้ำกันอีกทีนะคะว่าของทุกชิ้นของ Peta Pet Shop เนี่ยพรีเมียมแล้วก็ดีแน่นอนค่ะคนซื้ออย่างเราเนี่ยการันตีได้เลยสบายใจได้เลยถ้าเดินเข้าไปใน Peta Pet Shop อะหยิบหยิบอะไรมาก็ดีหมดทุกอย่างสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook ตรงนี้นะคะแล้วก็ ไลน์ Official ตรงนี้เลยตรงนี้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 สำหรับวันนี้จบไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ย